สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาบำรุงมะเขือค่ะ มะเขือที่เราปลูกต้นนี้นะคะ ถ้าใครชมคลิปดาวมาตั้งแต่เริ่มเนี่ยจะรู้ว่าดาวปลูกนานแล้วนะ ประมาณสัก สามสี่ เดือนได้แล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยต้นเขาเริ่มโตใหญ่แล้วว่าเนี่ยเริ่มผลผลิตน้อยแล้วค่ะ
บางต้น
เคล็ดลับของดาวนะคะ ก็คือดาวจะมีการตัดแต่งกิ่งแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่เล็กๆที่แบบว่าเป็นแขนงเล็กที่ไม่ได้ออกลูกนะคะ ตัดออกให้หมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพยายามริดใบที่อยู่ด้านล่าง ใบเหลือง ใบล่างนะคะ เด็ดออกริดออกให้หมด ให้กกเขาเนี่ยมีความโปร่งแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของการทำให้กกเขามีความโปร่งนะคะ ก็คือป้องกันพวกเชื้อราต่างๆ แล้วเราก็สามารถที่จะจัดการกับพวกมดเพลี้ยแมลงได้ง่ายด้วยค่ะ และถ้าต้นไหนแก่ๆเนี่ยก็ตัดแต่งเลยได้นะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งใบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาบำรุงกันค่ะ สำหรับสูตรบำรุงวันนี้ขอขอบอกเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยเราดูต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ถ้าเริ่มเห็นเขาว่าไม่ค่อยโตนะคะ ไม่ค่อยแตกยอดเริ่มโทรมนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้บำรุงกันได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ วันนี้เราเก็บมานะคะ สองกระแป๋งแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่เราจะใช้ก็ต้นมะเขือเราอยู่ที่ประมาณห้าต้นนะคะ เราก็เตรียมน้ำมาเยอะนิดนึงนะคะ ตามด้วยไข่ค่ะ สำหรับไข่เนี่ยมีวิตามินแร่ธาตุสารอาหารช่วยในเรื่องการแตกกิ่งแตกก้านดีมากๆเลยค่ะ เราใช้ไข่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่นำมาหนึ่งใบค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกใส่เลยภาชนะของเราก่อนนะคะ ไข่หนึ่งใบ ส่วนเปลือกเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ช่วยเพิ่มธาตุอาหารสารอาหารนะคะ แคลเซียมค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเร่งรากนะคะ เร่งการออกดอกออกรากนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ พอเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราจะเติมน้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อที่เราจะได้ตีง่ายๆนะ ตีให้แตกเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วนำไปราดรสได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะบำรุงก็ทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนมากสูตรนี้เนี่ยถ้าเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเราก็ทำสูตรนี้ราดรสขอบอกเลยว่ายอดที่ออกมาใหม่จะออกมาเยอะและออกดอกเร็วด้วยค่ะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่นะคะ อย่างละครึ่งค่ะ คือใส่ฝั่งอันนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ คนนะคะให้เข้ากัน แต่มะเขือนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบว่าเพลี้ยแมลงมดเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ดาวก็จะใช้นะคะ เป็นน้ำยาค่ะ ตัวนี้ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระแป๋งละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในกระแป๋งนะคะ ก็น้ำอยู่ที่ประมาณห้าลิตรค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตีค่ะ คนให้ละลายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ได้สูตรบำรุงเข้มข้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาไปบำรุงต้นไม้ของเรากันได้แล้วค่ะ พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็นำสูตรนี้ค่ะ นำไปราดรดที่กกได้เลยนะคะ อย่างมะเขือต้นนี้นะคะ เป็นมะเขือที่เราตัดแต่งกิ่งไว้ค่ะ เพราะต้นเริ่มแก่แล้วนะคะ พอหลังจากที่เราตัดแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ใช้สูตรนี้ค่ะ ลดบำรุงไปเลยนะคะ ขอบอกเลยว่ายอดแตกมาใหม่เนี่ย งามยิ่งกว่าเดิมเลยค่ะ แถมดอกเนี่ยมาไวมากๆเลยนะคะ เห็นไหม ดอกมาพร้อมกับยอดเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ หลังจากที่ดาวตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ย ก็ประมาณสองอาทิตย์นะ ดาวทำลดเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าดีมากๆเหมาะกับมะเขือที่ต้นโทรมหรือว่าต้นที่เราต้องการให้ผลผลิตเพิ่มก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่างที่บ้านเราปลูกนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งมะเขือยาว มะเขือเปราะ มะเขือเจ้าพระยานะคะ แล้วก็มะเขือจานขาวด้วย ก็คือมีให้กินทุกมะเขือเลยค่ะ ยิ่งมะเขือยาวนะคะ ถึงจะปลูกแค่ต้นเดียวนะคะ ขอบอกเลยว่ามีลูกให้กินตลอดเลยค่ะ และตรงนี้นะคะ เป็นมะเขือที่เราปลูกในเข่งค่ะ ขอบอกเลยว่าต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ไม่แพ้ปลูกลงดินเลยค่ะ สำหรับมะเขือที่เราปลูกในเข่งนะคะ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่เรามาแชร์กันนะคะ ในการฟื้นฟูต้นมะเขือนะคะ หรือว่าใครต้องการให้มะเขือเนี่ยงามๆลูกดกก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากติดตามด้วย สวัสดีค่ะ